สปอยตัวเต็มวันพีชตอนที่ 996 การตามหาความหมายของดีและการรวมตัวกันของ 4 จักรพรรดิ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสวัสดีเป็นสปอยตัวเต็มของวันพีชตอนที่ 996 นะครับก็เป็นสปอยที่มันยาวมากยิ่งขึ้นนะครับมีเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆมากมายเลยซึ่งเดี๋ยวเรานะครับก็มารับชมดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยและเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยโดยเหตุการณ์ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับหลังจากที่เจ้าสิงโตโคมาจิโยะนะครับทำการงับเข้าไปในหัวนะครับของน้องอุนติจังเพื่อทำการช่วยเหลือนามินะครับที่เกือบจะถูกอุนติจังของเรานี่เลยครับในการจะฆ่าตายแล้วเมื่อเห็นโอกาสดีอย่างนี้นะครับทางด้านทามะกับโคมาจิโยนะครับก็เลยทำการพาตัวของอูซบและก็นามิหนีออกมานะครับจากการที่จะถูกฆ่าโดยนามินะครับก็เลยสงสัยแหละครับว่าเฮ้ยทำไมเด็กอย่างทามะเนี่ยถึงมาที่นี่ได้เพราะการที่มาในโอนิงาชิมะนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าจะต้องนั่งเรือมาเพราะโอนิงาชิมะนะครับมันเป็นเกาะที่ถูกแยกออกมาจากประเทศวาโนะอีกหนึ่งที่แต่ว่าทางด้านทามะนั้นก็บอกเลยแหละครับว่าเธอนั้นนะครับแอบขึ้นเรือของศัตรูมานะครับเพื่อมุ่งหน้ามาที่นี่โดยในตอนนี้ถึงแม้ว่านามินั้นเธอเกือบจะถูกอุนติจังฆ่าตายไปแล้วนะครับแต่เธอก็ยังมีสติดีอยู่แต่ทางด้านอูซบนั้นนะครับตอนนี้สติไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วแหละครับเมื่อเขานะครับพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแหละครับหลังเจอเหตุการณ์ที่มันช็อกขนาดนี้โดยทามะทำการสั่งเจ้าลิงบาบูนนะครับที่ชื่อว่าฮิคิมารุนะครับที่ไอตัวเนี่ยถ้าใครจำกันได้มันเป็นตัวลิงบาบูนนะครับที่ปะทะกับสิงโตนะครับในตอนเริ่มต้นเลยนะครับของภาควาโนะซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็เชื่องแล้วแหละครับก็คือเชื่อฟังทามะทุกอย่างเลยนะครับด้วยความสามารถของทามะและเจ้าลิงบาบูนนะครับก็เข้ามาทำการขวางนะครับทางด้านเพจวันเอาไว้นะครับไม่ให้แบบว่ามาไล่ตามนะครับทางด้านของทามะซึ่งทามะก็เลยสั่งเลยแหละครับว่าให้ทำการหยุดเพจวันกับอุนติเอาไว้โดยขอเวลาสัก3นาทีนะครับในการเตรียมการหน่อยซึ่งนามินะครับเมื่อเธอเห็นแบบนั้นเธอก็คิดเลยแหละครับว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรอในการที่ว่าลิงอย่างนั้นเนี่ยจะทำการยื้อเวลาได้ถึง3นาทีนะครับในการกันให้อุนติแล้วก็เพจวันนะครับมาโจมตีพวกเธอซึ่งทามะนะครับก็เลยตอบกลับไปเลยแหละครับว่าอย่าดูถูกเธอเป็นเด็ดขาดเพราะเธอมาที่นี่ในนามของซามูไรหญิงโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่การต่อสู้ของยามาโตะนะครับที่ทำการยับยั้งซาสกิในการที่จะมาจัดการโมโมโนสุเกะแต่เธอนะครับก็ค่อนข้างลำบากเลยแหละครับในการช่วยเหลือนะครับโมโมโนสุเกะเพราะเธอนั้นดันถูกลูกน้องของซาสกินะครับทำการยิงกระสุนใส่รัวๆเลยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันย่ำแย่มากเลยแหละครับจึงทำให้ชิโนบุนั้นเธอก็เลยตัดสินใจแหละครับว่าให้ทิ้งเธอไว้ที่นี่นะครับหากเธอเป็นซามูไรแล้วก็เธอต้องตัดสินใจสิเธอจงนำตัวท่านโมโนสุเกะไปซะและทิ้งฉันไว้ที่นี่ฉันจะยื้อเวลาไว้เองแต่ทางด้านยามาโตะนะครับเธอทำการปฏิเสธทันควันเลยแหละครับเพราะเธอนั้นไม่อยากจะทิ้งพวกพ้องเธอจึงบอกเลยแหละครับว่าถ้าโคสุกิโอเด้งจะไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาด เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านของเจ้าซาสกินะครับมันอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าลูกน้องของมันก็สูญเสียกำลังพลไปเยอะเลยแหละครับจากการที่ต่อสู้กับยามาโตะจึงทำให้มันนะครับจะต้องเตรียมสู้เองนะครับเพื่อทำการจะปะทะกับยามาโตะมันจึงทำการนะครับควักดาบของมันออกมาเพื่อทำการจะโจมตีใส่ยามาโตะในทันทีแต่แล้วยามาโตะนะครับเธอค่อยๆกลายร่างของเธอออกมานะครับโดยอันนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกนะครับว่ากลายร่างเป็นอะไรแต่มีการปรากฏเพียงแค่ว่าเธอนั้นนะครับมีฟันที่แหลมคมขึ้นนะครับแล้วก็คำรามออกมาจากปากด้วยเล่นเอานะครับซาสกิถึงกับช็อกเลยแหละครับกับสิ่งที่ได้เห็นในตอนนี้โดยการต่อสู้กันระหว่างยามาโตะกับซาสกินะครับกำลังจะเปิดฉากการต่อสู้ขึ้นแต่ทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นนะครับของโชกุนแฟรงกี้นะครับที่ดันวิ่งเข้ามาพร้อมกับทำการล่อนะครับเจ้าฮัจจานะครับ number หมายเลข8เข้ามาด้วยและด้วยความใหญ่โตของเจ้าฮัจจานะครับจึงทำให้นะครับพื้นเนี่ยก็ถล่มลงไปเลยยามาโตะนะครับเธอรีบคว้าตัวโมโนสุเกะแล้วก็ชิโนบุเอาไว้นะครับแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างโดยยามาโตะนะครับทำการบอกแฟรงกี้เลยแหละครับว่านะครับให้ทำการฝากจัดการซาสกิด้วยซึ่งตอนแรกนะครับแฟรงกี้ก็งงเลยครับว่ายามาโตะเนี่ยเธอเป็นใครนะครับยามาโตะก็แนะนำแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่ว่าลูฟี่สั่งให้มาช่วยนะครับทางด้านโมโนสุเกะแล้วก็ทางด้านของชิโนบุทางด้านแฟรงกี้นะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยตกลงในทันทีและทางด้านยามาโตะนะครับเธอใช้กระบองของเธอทำการโจมตีนะครับโดยชื่อท่าว่านาริกาบุระนะครับได้ทำการใช้กระบองของเธอนะครับทำการโจมตีใส่เจ้าฮัจจะทีเดียวนะครับเจ้าฮัจจะนะครับลงไปนอนกองกับพื้นด้วยการโจมตีที่แบบโคตรจะรุนแรงโดยยามาโตะนะครับเธอเชื่อมั่นในตัวของโมโนสุเกะมากๆเลยเธอเลยบอกเลยครับว่าโมโนสุเกะนายจะต้องรอดชีวิตไปให้ได้เพราะนายเป็นเพียงคนเดียวที่จะนำโลกไปสู่รุ่งอรุณก็คือหมายความว่านะครับก็คือทางด้านโมโนสุเกะนั้นนะครับเป็นความหวังของทุกคนในตอนนี้เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ชั้นใต้ดินชั้นที่2นะครับของโอนิงาชิมะโดยตอนนี้นะครับลอแอบเข้ามาในตรงนี้ได้แล้วโดยลอนะครับทำการฟันลูกน้องของไคโดขาดครึ่งนะครับแล้วก็มาเจอกับโพนิกิฟ1อันแต่ว่าโพนิกิฟอันนี้นะครับมันไม่ใช่โพนิกิฟนะครับที่ทำให้พวกของลูฟี่หรือว่าพวกของลอเนี่ยมุ่งหน้านะครับไปที่เกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้แต่เป็นโพนิกิฟธรรมดาเท่านั้นจึงทำให้ลอนะครับนึกถึงคำพูดของทางด้านของโรบินก่อนหน้านี้นะครับโดยลอนั้นเคยบอกชื่อเต็มๆกับโรบินแหละครับว่าเขาชื่อทาฟังกาดีวอเตอร์ลอซึ่งแน่นอนแหละว่าเขาอยากจะรู้นะครับว่าไอ้ตระกูลดีเนี่ยมันคืออะไรเพราะเขาคิดว่าการถามโรบินนั้นโรบินอาจจะรู้ก็ได้นะครับเพราะโรบินนั้นเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์แต่เมื่อถามโรบินไปในตอนนั้นนะครับโรบินบอกไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยว่าความหมายของดีมันคืออะไรแต่โรบินนะครับเธอก็พูดเลยแหละครับว่าเธอก็สนใจเหมือนกันอยากจะรู้นะครับว่าความหมายของดีนั้นคืออะไรแล้วก็ทำการบอกแหละครับว่าการที่จะรู้ความหมายได้นั้นก็คือจะต้องหาโพนิกลิฟสีแดงมาและจะต้องโค่นล้มไคโดนะครับเพื่อเอามันมาให้ได้ซึ่งลอนั้นนะครับตอนนี้เขาก็ยืนอยู่หน้าโพนิกลิฟนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นโพนิกลิฟเกี่ยวกับอะไรโดยเขานะครับก็นึกถึงคำพูดนะครับของคุณโคราซอนนะครับที่บอกว่าดีนั้นคือศัตรูโดยธรรมชาติของพระเจ้าโดยลอนั้นนะครับเขาก็พูดนะครับด้วยสีหน้านะครับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเขาก็บอกเลยแหละครับว่า คุณโคลาซอนครับผมอยากจะรู้ความหมายของโชคชะตาบ้าๆนี้จริงๆเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ชั้น3นะครับของโอนิงาชิมะนะครับโดยตอนนี้คิดกับคิลเลอร์นะครับกำลังมุ่งหน้านะครับไปบนดาดฟ้าของปราสาทได้แล้วนะครับคืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับโดยเขาในตอนนี้ทำการรวบรวมเหล็กนะครับที่เขาเจอในปราสาททั้งหมดเพื่อทำการใช้เหล็กอันนี้นะครับในการโจมตีใส่ไคโดแต่เขาก็ถามคิลเลอร์เลยครับว่าเขาเนี่ยรวบรวมไปพวกนี้เนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าแต่คิลเลอร์นะครับกลับพูดกลับมาเลยแหละครับว่าพวกเรานั้นกำลังต่อสู้กับโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะเตรียมความพร้อมมากไปไม่ใช่เรื่องแย่หรอกเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านดาดฟ้านะครับของตัวปราสาทไคโดนะครับกำลังโจมตีนะครับใส่เหล่า9ปลอกดาบแดงด้วยกระบองทุกคนนะครับต่อสู้กันสุดกำลังนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยเลือดและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ลานแสดงหลักอีกหนึ่งครั้งนะครับของโอนิงาชิมะบิ๊กมัมนะครับปรากฏตัวขึ้นมานะครับได้เอาทุกคนนะครับต่างตกใจกลัวนะครับในตัวของบิ๊กมัมมากๆเลยนะครับที่เจ๊แกนั้นดันปรากฏตัวขึ้นนะครับแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแต่บิ๊กมัมนะครับเธอกลับพูดไปเลยแหละครับว่าไม่ต้องกลัวอะไรไปหรอกฉันแค่มีธุระกับไคโดเนี่ยที่อยู่บนดาดฟ้าเท่านั้นละและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ชั้น2นะครับในตัวปราสาทของโอนิงาชิมะนะครับโดยพวกลูฟี่นั้นกำลังวิ่งอย่างสุดกำลังนะครับเพื่อขึ้นไปบนดาดฟ้าแต่ซันจินะครับดันได้ยินเสียงนะครับผู้หญิงกำลังกรีดร้องอยู่นะครับโดยเธอกรีดร้องเลยร้องเพลงนะครับว่าไม่เป็นไรหมายถึงว่าความหมายไม่เป็นไรนะและทันใดนั้นเองนะครับมีคนบางคนกำลังปลดเข็มขัดนะครับของผู้หญิงที่รัดกิโมโนอยู่เล่นเอาซันจินะครับถึงกับช็อกเลยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยตัวเต็มของวันพีซตอนที่ 996 นะครับก็ยังมีปริศนาเยอะนะครับในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปริศนาของดีหรือจะเป็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการแปลงร่างของทางด้านยามาโตะนะครับว่าเป็นร่างอะไรนะครับยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าเป็นมังกรหรืออะไรคือโดยส่วนตัวคิดว่าไม่น่าใช่มังกรนะต้องไปรอดูอีกทีว่าเป็นอะไรแล้วก็การตกใจของซันจินั้นปกติแล้วหากซันจินะครับตกใจแบบเจอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยถูกใจจะเป็นรูปหัวใจขึ้นนะแต่การตกใจของซันจิอันนี้นะครับไม่เป็นรูปหัวใจนะครับแปลว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ช็อกเขามากๆซึ่งเราก็ต้องมารอรับชมดูแหละครับว่าการตกใจครั้งนี้จะเป็นอะไรนะครับและทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสปอยตัวเต็มของวันพีชตอนที่ 996 นะครับก็เดี๋ยวรอตัวเต็มวันพีชนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสปอยตัวเต็มก็ผมอธิบายหลายครั้งแล้วว่าเป็นอะไรเนาะก็สามารถย้อนกลับไปรับชมนะครับในคลิปเก่าๆของผมได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ